สวัสดีครับ อยู่ผมเอ่อเด็กขี้อวดนะฮะ วันนี้ จะมาทำการรีวิวการ์ดอีกแล้วนะฮะ เพราะว่าตอนนี้จนไม่มีตังค์ซื้อพวก ดี เอ็กซ์ พวกนั้น แต่ก็ไม่น่ามีใครดูด้วย แต่การ์ดเนี่ยน่าจะคนดูเยอะแหละมั้งส่วนสองคลิปที่ลงล่าสุดก็วิวก็จะ น่าประทับใจมั้ง โอเค มา วันนี้ผมจะมารีวิวการ์ดตัวของ Battle of talingchan ของเอ่อ พี่พัสุจากช่องพัสุโรนั่นเองก็จะเป็นการของที่เขาที่เขาทำนะ ก็ซึ่งกฎวิธีการเล่นก็เดี๋ยวไว้เอ่อ ครั้งหน้าแล้วกัน เดี๋ยว อันนี้จะมาเป็น deck ของผมก่อน ซึ่ง deck ของผมก็จะเป็น deck ของอ่าวีรบุรุษปากซอยที่เคยรีวิวไปเป็นตัวของ เอ ที ดี ที่รีวิวไปนะฮะ อ่ะของตัวอ่า life card ยังมีไอ้กุยไอฮอนไอนายไมนาครูแล้วก็ไมนาจามาอันนี้คือจะใส่ตัวไหนก็ได้มันเหมือนกันเพราะเทคตอนนี้น่าจะยังมีเทคเหมือนกันเฉยๆก็คือ เมื่อเปิดออกใน main phase ถัดไปกันได้จั่วหนึ่งเนาะ ก็มีจะ ride อยู่ห้าอัน ต่อมา จะเป็นตัวของเอ่อ The Only One ที่ใส่ได้ใบเดียวใน deck เท่านั้น ที่มีสัญลักษณ์ Only One เนี่ยใส่ได้แค่ใบเดียวหนึ่งใบต่อ deck เท่านั้น ของผมก็จะเป็นเอ่อวีรบุรุษปากซอย เป็นเผ่ามนุษย์ cost หก ตีเอ่อ power หกแล้วก็ มีเพชรให้มาสองเม็ดนะ เทคบอกว่าเมื่อลงสนามนำเอ่อไม่สิอาจุติก็คือลงสนาม มาแบบจ่าย cost ก็คือจ่ายค่า cost หกนะ ก็ ชุบไอ้กุยฮอนนายนาย ขึ้นมือได้ ก็แบบว่าด้วยความ cost หกแล้วก็ไอ้กุยฮอนนายมัน cost มันจะมีให้ gem มาสองเนาะ ก็เลยอ่าจ่ายได้สามตัวนั้นลงไปตัวนี้ก็ชุบขึ้นมือเหมือนการ re cost นั่นเอง ก็มีตัวตัวหนึ่งเพราะผมไม่มีใบอื่นแล้วนะ ก็ต่อไปก็เป็นไอ้กุยไอ้กุยบอกว่ามีเทคสามัคคีสามัคคีก็คือ rest rest ตัวนี้แล้วบวกพาวให้เพื่อนได้ นะ ต้อง rest ในช่วง main phase ของเราเท่านั้นเนาะ หรือเปล่าไม่สิ อ๋อ เมื่อเมื่อเห็นเพื่อนตี rest rest มอนตัวนี้ แล้วก็เอาพาวให้ให้เพื่อนนั่นเอง <coughs> ซึ่งตัวนี้ก็มีไอ้กุยมี cost สองให้ gem มาสองแล้วก็พาวสอง เทคเมื่อลงสนามแบบจ่ายค่า cost นำไอฮอนจาก deck ขึ้นมือได้ ก็แน่นอนว่าสายนี้ก็ต้องใส่ ไปสี่ใบแน่นอนนะ ต่อไปไอฮอนไอฮอนก็มีเทคสามัคคีเหมือนกัน เมื่อเมื่อเห็นเพื่อนตี rest ตัวเองเอาพาวให้เพื่อน จุติก็ไม่ต้องสนามจ่ายแค่ cost หาไอนายก็ใส่สี่เหมือนกัน เนาะ สี่เหมือนกันไปเพื่อน อ่ะ ไอนายเหมือนกัน ไอสามตัวเนี้ยมันก็จะมีค่า cost เหมือนกันเลย แต่ว่า เทคก็จะเปลี่ยนลงจุติจาก เอ่อคือคือจุติของไอ้นายเนี่ยบอกว่าจุติลงมา search แบบจ่าย cost นะ จะเอ่อ search ไอ้กุยจาก deck ได้ สี่ใบ ต่อไปไอ้ปื้นเด็กติดยา อันนี้ผมใส่มาสอง เป็นมอนวลิลาไม่มีอะไรเลย เป็นตัวเอ่อ อาจจะมาเล่นต้นเกมก็ได้ แบบว่าไม่รู้จะเล่นไม่ไม่มีการเล่น เพราะผมไม่ได้ซื้อ บี ที ศูนย์หนึ่ง มา แต่มีบางใบที่ผมไปเอ่อซื้อกับเพื่อนมานะ ก็ไอ้ปื้นเด็กติดยาบอกว่า ข้อสี่มี gem สองแล้วก็มีพาวสี่ ใส่มาสองใบ เพราะไม่ได้เก่งขนาดนั้น หาตัวอื่นใส่ดีกว่า เนาะต่อมาก็เป็นนนทกนิวเพชร ก็ นนทกนิวเพชรอันนี้ผมใส่มาเพื่อเอ่อ anti พวกสายเทพ เพราะเพื่อนผมอะมันมีคนหนึ่งเล่นเทพไงก็เลยต้องใส่ตัวนี้มามายิงไว้เฉยๆ แต่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เล่นหรอกเพราะจั่วไม่ขึ้นนั่นเองอ่าบอกว่า ข้อสามมี gem มาสองแล้วก็มีพาวสามนั่นเอง เทคบอกว่าเมื่อตียิงยิงเทพหนึ่งใบไปสนามได้เลย ใส่มาใบเดียวเพราะมี เพราะเพื่อนเปิดเจอแค่นี้ ต่อไปอู้ลูกเสือเป็นตัวข้อสามมี gem หนึ่งแล้วก็เทคบอกว่า แล้วก็มีพาวสามนะ แล้วก็บอกว่าเมื่อเมื่อตัวนี้ถูกตีแล้ว เมื่อตัวนี้ถูกตีสามารถยิงเพื่อนหนึ่งใบบนบอร์ดได้ เพื่อยกเลิกการโจมตี เอาการตายนั่นเอง ใส่มาสองใบ เอามากันเฉยๆด้วยความที่มันตีก็ ตีสามค่อนข้างแรง แต่ว่าบางบางทีแบบว่าเอาตัวแบบว่า ที่เป็นค่าคอร์สน้อยๆเอามายืนช่วยตัวเนี้ย ให้ยืนบอร์ดแล้วก็ น่าจะได้อยู่ เนาะสมมติว่าเราเตะไข่แบบใส่เตะเอ่อใส่การ์ด equip เตะไข่ไปเงี้ย อ่าต่อไปแม่กบ แม่กบบอกว่า มีข้อสามให้ gem มาหนึ่งแล้วก็ให้พาวมาหนึ่งแต่ว่าบอกว่า ไอ้เทคบอกว่าเมื่อจบ turn ของเรา อันนี้พาวบวกหนึ่ง ก็คือคุณก็จะ stack ไปเรื่อยๆๆๆนะ ก็อาจจะเอามาเป็นแบบใบกันในอนาคตผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ก็ใส่มาใบหนึ่ง ไม่ค่อยได้ใช้ ซึ่งอันนี้จะไม่ค่อยเหมาะกับผมเท่าไหร่แต่ผม อยากอยากแบบพลิกแพลงบ้างนะเผื่อ ตามจริง ก็ใส่ใบอื่นดีกว่านะ อ่ะต่อไปเป็นริกกี้เพื่อนรักริกกี้บอกว่า มีข้อสามให้ gem มาสองแล้วก็มีพาวหนึ่งแต่บอกว่าเมื่อ เอ่อเมื่อจุติลงมาเนี่ย เอา การ์ดชื่อกุยฮอนนายสูงสุดสามใบจากนรกเข้า deck แล้วจั่วหนึ่งได้ การรีกอง ใส่มาสามใบเลย เพราะยังไงก็ได้เล่นกุยฮอนนายอยู่แล้วเนาะ ใส่มาแค่นี้เลย แล้วก็จะมีไอ้การ์ดเด็กกี้นักปลอมแปลงเงี้ย ก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าเลย ถ้าไปหาซื้อได้นะ แต่น่าจะแพงอยู่ตอนนี้ในตลาด อ่ะต่อมาเป็นคุณตำรวจ คุณตำรวจบอกว่า เอ่อ ข้อสองเกมสามแล้วก็มีพาวสอง ก็เอามาใช้เป็นค่าคอร์สนั่นแหละ ไม่มีอะไรมาก ใส่มาสองใบ อ่าอันนี้ใบคุ้มๆเลยไปเป็นใบไม่มีเทคที่ค่อนข้างคุ้มนะสำหรับคนเริ่มเริ่มเล่น มันจะอยู่ในบล็อกไอ้ บี ที ของน่าจะศูนย์หนึ่งมั้งแต่จะไม่ได้เหมือนกันมันมัน บี ที ของ ไอ้ไอ้ ที ดี ที ดี บี ที มันไม่มี ที ดี ของไอ้ วีรบุรุษปากซอยนะ อันนี้บอกว่าคอร์สหนึ่งจะให้คอร์สหนึ่งแต่ว่าตีถึงสี่เลยเด็กไม่ชอบแมลงสาบมากๆคุ้มนี่คุ้มมาก ซึ่งผมใส่มาสองเพราะใส่ทืนดีกว่า นี่อาจจะใส่แบงค์มานี่นักเรียนแบงค์เป็นตัวคอร์สหนึ่งมีให้ gem มาหนึ่งแล้วก็มี power สามก็เล่นต้นเกมได้ใส่มาสอง สองนะอ่ะต่อไปเป็นตัวของ คุณครูภาษาไทย เป็นตัวคอร์สศูนย์พาวศูนย์แต่ว่าให้ gem มาสี่ก็มาทิ้งคาร่ายนั่นเอง เช็คก่อนเหมือนการ์ดหายไปบาง ใบอ๋อนี่มีไอ้ดำด้วยนี่ ไอ้ดำก็เป็นตัวเหมือนนักเรียนแบงค์เลย ผมชอบ หมามันเนาะก็ก็ใส่ใส่มาก็คอร์สก็คือคอร์สหนึ่งให้ gem สามแล้วก็มีพาวหนึ่งก็แค่นั้นเลย มอนธรรมดาไม่มีอะไร อ่ะต่อมาก็จะเป็นตัวของเวทมนต์ละเวทมนต์ก็จะอันนี้เป็นบำเพ็ญประโยชน์ ให้ gem มาหนึ่งบทเทคบอกว่าทิ้งมอนที่ชื่อกุยฮอนหรือนายหนึ่งใบจากมือลงลง drop เพื่อเอ่อจั่วสองทิ้งหนึ่งจั่วสองนั่นแหละ จะมาสามใบเลย เพราะจะได้มือคือมันจั่วทั้งสองใบเลยนะ เออ ต่อมานี่สละเพื่อนช่วยช่วยเพื่อน ทิ้งกุยฮอนหรือนายหนึ่งใบจากมือลง drop แล้วก็ชุบหนึ่งใบจาก อ๋อไม่ใช่อันนี้อันนี้เวทสวนกลับนะ ก็คือ เมื่ออีกฝั่งตีมาเนี่ยเราไล่อันนี้ไปก็ทิ้งกุยฮอนหรือนายจากมือลงนรกแล้วก็ดีดออต้าหนึ่งใบจากเอ่อสนามคู่แข่งเนี่ยขึ้นมือไปเลย ไว้เล่น turn หน้าก็ใส่สี่ใส่สามนะ อันนี้การเคาน์เตอร์สำหรับ deck นี้ ระเบิด Very Fat Man บอกว่า ทิ้งกุยฮอนนายอย่างละหนึ่งใบจากมือหรือบนสนามลงนรกเพื่อทำลายมอนทุกใบบนสนามคู่แข่ง เอาไว้รีเอาไว้เคลียร์บอร์ดนั่นเองไงใบนี้ แต่ยิ่งใส่มาใบสองใบก็ได้ผมใส่สาม เพราะมันการ์ดฟอยล์แล้วก็ ก็น่าจะได้ใช้แหละ อ่ะต่อไปเวทฟิลละ เวทฟิลก็คือ สมชายห้องเข้าห้องเช่าราคาถูกเทคอ่ามีให้ gem มาหนึ่ง เทคบอกว่าบวกพาวสองให้กับอวตารที่ชื่อกุยฮอนนายที่สั่งตี ก็คือเมื่ออ่ะสมมติว่ากุยตีอย่างเงี้ย ไอฮอนไอกุยตีไอไอกุยพาวสองก็บวกอีกสองกลายเป็นสี่แล้วก็เมื่อตีก็ไอฮอนไอนายก็อาจจะ rest rest แล้วก็บวกพาวให้กุย อยากตัวละสองก็กลายเป็นสี่ก็ไอกุยตีแปดงี้ทำนองนี้ ใส่สี่หรือ ใส่สี่เลยก็ได้ใบนี้แต่ว่าผมใส่สองใบนะ เพราะว่านี่มีทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย ก็บอกว่าเป็น land field ไอ land magic เออต้องเรียกงี้เลย ให้ gem มาสองเทคบอลอตาที่เป็นเผ่าเอ่อแมลงสาบ ลิง และถ้าทุยคนเนี่ยเผ่าบุกหนึ่ง ไปมาใส่ขำๆนะ ก็คือด้วยความที่เพื่อนผมมันเปิดมันได้กรอบทองแต่มันไม่ใช้ผมผมเคยซื้อมา อันนี้มวยทะเล มวยทะเลให้ gem มาหนึ่งเทคบอกว่า มอนเอ่อทั้งสองฝ่ายเนี่ย ตีได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เออ เอามากันได้ดีเลย กันตายได้ดีมากๆ แต่ว่าบอกว่า เอ่ออยู่ได้แค่สี่ turn นะ คล้ายๆกับดาบผนึกแห่งแสงของยูกิอะแหละ แต่อันนั้นมันอยู่สาม turn แล้วก็คู่แข่งตีไม่ได้เฉยๆ แต่อันนี้ตีได้แค่ทีละครั้งเนาะ สำไว้ใบหนึ่งอ่ะ ต่อไปเวท equip เวท equip คือไม้เกาหลัง สวมใส่ให้อ่าไม้เกาหลังเนี่ยมี gem สองเนาะ บอกว่า ติดให้มอนหนึ่งใบ มอนตัวนั้นได้เอฟเฟกต์เตะไข่ เตะไข่บอกว่าก็คือสามารถตีทะลุ มอนได้เลย ตีตีเข้า life โดยตรงได้ ใส่มาสอง นะ อันนี้คือ deck meme เนาะแต่จริงใส่คนใส่สีนะไอตัวนี้โคตรเก่งเลย แต่ด้วยความเป็นมีมผมเลยนี่ใส่ตีแม่ ตีพ่อตีแม่มา ตีพ่อเอาตีพ่อก่อน ตีพ่อ บอกว่ามีเจอ่า ไอยตีพ่อมี gem ให้มาสามแล้วก็บอกว่าใน battle phase ที่อวตารตัวนี้สวมใส่ ทำลายอวตารอีกฝ่ายสำเร็จนะ เมื่อตีมอนฝั่งข้ามตาย เอ่อ สามารถ stand ตัวตัวที่ equip การ์ดไปนี้ได้ แต่ว่าบอกว่าถ้าเกิด เอ่อ ตัวที่ equip อะตายอะ เราจะ life ลบหนึ่ง นะ สำหรับใบเดียวพอ <laughs> มันมันมันมีมาเนอะ ต่อไปตีแม่ ตีแม่ก็บอกว่ามีเอ่อให้ gem มาสอง บอกว่าให้พาวสองกับตัวที่สวมใส่ ก็เทคเหมือนพ่อเลย เมื่อตี เมื่อมอนที่สวมใส่ตายก็จะ life ลบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับ deck ของผมก็จะประมาณนี้ไม่ ไม่น่าเก่งขนาดที่เอาไปแข่งและน่าชนะเหมือนเพื่อนผมนะ เพราะเพื่อนผมเนี่ยค่อนข้างเก่งเลย แต่ว่ามันมันไม่ค่อยได้ลงแข่ง เพราะว่ามันบอกว่า <laughs> deck มันยังไม่สมบูรณ์ ก็เอาไปว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละฮะ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่ แต่ก็ขอบคุณมากๆฮะ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าฮะ